เจอกันอีกแล้ว จ้ะมื้อนี้เราสิมาแกงหน่อไม้จ้ะ อันนี้คือ เห็ด เห็ดเผิ้งหวานที่เราเก็บ อ่า แล้วก็มาลวกแช่ ใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ อันนี้คือข้าวเบื่อตำใส่พริกเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้คือบวบฟินแลนด์ อันนี้โหระพาฟินแลนด์ใส่แทนผักอีตู่ได้จ้ะ อันนี้หน่อไม้กระป๋อง มีน้ำใบยะนางเรียบร้อยจ้ะ บัดนี้ เริ่ม แกงกันเลยจ้ะเราจะใส่เห็ดจ้ะเห็ด โอ้ ตาแซ่บเด้อพี่น้อง ข้าวเบื่อจ้ะ เอาน้ำผสมนิดนึง ตอนตำนี่เอา อันนั้นใส่ก็ดีนะจ้ะ ปิดเครื่องดูดฝุ่น ต้องใส่เกลือนะจ้ะ บ้านข่อยแกงหน่อไม้นครพนม ใส่พริกสดนะจ้ะ พริกสดเขียวๆแห้งคักจ้ะ อุ้ย บาดนี้ก็จะคน ฝาไว้ก่อน รู้สึกว่าน้ำจะหน่อย เติมนิดหนึ่ง หม้อเดือดแล้วเราก็สิปรุงแล้วจ้ะ อันนี้ปลาแดกเราต้มสุกแล้วนะจ๊ะ ปลาร้าต้มสุก แถมปลาร้าปีใหม่นิดนึง น้ำปลา เกลือเขาใส่ไปแล้วเด้อจ้ะแต่พร้อมตอนตำข้าวเบื่อ แล้วก็ขาดบ่ได้จ้ะ ชูรส อุ้ย น้ำตาลนิดนึงจ้ะ น้ำตาลนี่เพิ่มความแซ่บเด้อพี่น้อง ลองใส่เบิ่ง บางคนเพิ่นก็บ่มักหรอกจ้ะ แต่เวลาข้อยเฮ็ดกับข้าวข้อยสิขาดน้ำตาลบ่ได้ก็แซ่บบ่พี่น้องเบิ่งตอนเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานเฮาบัดนี้เฮาก็สิใส่บวบจ้ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วใส่บวบเลยหม้อค่อยน้อยไปหรือเปล่าพี่น้องบ่น้อยบ่น้อยพอดีโอ้ยตาแซ่บเด้อ นี่แหละบ่มีหน่อไม้สดคือประเทศไทยเฮาก็กินหน่อไม้กระป๋องนี่ล่ะจ้ะบอกเลยว่าแซ่บปิดฝาแป๊บรอให้เดือดก่อน โอ้ย เดือดแล้วจ้ะเดือดแล้ว อือหือปิดไฟแล้วบาดเนี่ยอืมเติมเกลือเห็ดผึ้งหวานเฮามีแต่ดอกอ่อนๆนะจ๊ะน่าทานจังเลย บัดนี้ก็สุดท้ายแล้วจ้ะ สุกแล้วเด้นี่เราจะผ่อนไฟนิดนึง แล้วก็ใส่ผักลงไปเลย นี่จ้ะเสียงหม้อเดือดปุ๊บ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 นะเบิ่งนี่จ้ะว่าเห็ดเฮาอ่อนน่ากินส่ำใดโอ้ตาแซ่บ สูตรนครพนมเด้อจ้ะนี่ แต่ทางอื่นเพิ่นก็สิใส่แบบพริกแห้ง ตะไคร้ ใบมะกรูด อืม บ่แม่นเลยจ้ะ แกงหน่อไม้แกงเปิดนี่ต้องแกงแบบนี้ จึงสิเป็นตากิน โอ้ย ตาแซ่บจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆบัดนี้ นี่เลยค่ะ ที่พี่เพิ่นที่อยู่ฟินแลนด์เพิ่นบ่เคยแกงนะจ๊ะ เพิ่นก็โทรมาถามเลย แกงหน่อไม้ใส่อะไรบ้างพะนะ อืม ใส่ใบมะกรูดไหมพุ่นเด้พี่น้อง เพิ่นว่าโอ้มันบ่ได้คาวคือปลา บ่ต้องใส่ก็ได้ดอก โอ้ สุกแล้วจ้ะ แกงหน่อไม้เฮาสุกแล้ว แล้วเฮาสิ ตักไปชิม นี่ ไปชิมกันเลยจ้า เสร็จแล้วแกงหน่อไม้เฮาพี่น้อง มาชิมแกงหน่อไม้กันจ้ะ เห็ดเผิ่งหวานเด้อพี่น้อง โอ้ยหวานค่ะ บวบฟินแลนด์นี่หวานหวานเลยจ้ะ เห็ดเผิ่งหวานเลยจ้ะ เป็นเห็ด เป็นเห็ดชนิดเดียวที่แบบว่าที่เราเอามาละ เอามาลวกก่อนแล้วก็เอามา แช่ช่องฟรีซช่องแช่แข็งไว้นะจ๊ะ เวลาเราเอามาละลาย เฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ รสชาติมันสิยังคือเก่าเด้อพี่น้อง บ่เปลี่ยนเลย แต่เฮ็ดอย่างอื่นนี่บ่ รสชาติเปลี่ยนทันทีเลยถ้าเราเอาเข้าช่องแช่แข็งไว้ แซ่บ มื้อนี้วันหยุดจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน หยุดมื้อเดียว บ้านเฮาเนาะ แกงหน่อไม้แล้วก็สิเทใส่ ใส่ผ้าถาด แถวบ้านข้อยก็สิเอิ้นว่าพาข้าว เทรวมกันแล้วก็นั่งตีวง แซ่บจ้ะแซ่บ ไปแล้วจ้ะ นี่ละสูตรแกงหน่อไม้นครพนมแล้วจ้ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง